สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะสอนการสร้าง pattern นะคะใน Illustrator Pattern คืออะไรก็เป็นรูปแบบที่เป็นเหมือนลวดลายเป็นสีที่เราจะเก็บไว้นะคะ อย่างเช่นอาจารย์อยากสร้าง pattern ตัวนี้นะคะ ให้มันไปเก็บไว้เป็น pattern เป็นรูปแบบแม่สีของเราที่เป็นลวดลายแบบนี้นะคะ วิธีการก็คือเราต้องมีภาพเวกเตอร์ที่เราสร้างเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็มาจัดเรียงให้มันอยู่ในกลุ่มลวดลายเดียวกันใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราคลุมมันทั้งหมดแล้วคลิกขวาเป็นกรุ๊ปนะตอนนี้เป็นกรุ๊ปเดียวกันแล้วนะคะ เสร็จแล้วพอเป็นกรุ๊ปแล้วเราจะไปที่Object นะคะแล้วไปที่ Pattern แล้วกดคำว่า Make ค่ะ ปึ้งนะคะ มันจะขึ้นมา แล้วทีนี้มาดูตัว Setting ตัวนี้นะคะ ก็คือเราจะตั้งชื่อได้นะคะ อย่างเช่น Pattern ของเราเอง อาจารย์ตั้งชื่อ Pattern นะของ Koki เสร็จแล้วก็ตัวนี้เป็นขนาดของ Pattern นะคะ แล้วก็ตัวนี้ Copy ก็คือ เราจะให้มันเต็มจอมากแค่ไหนนะคะ ตอนเนี้ยอาจารย์สมมุติอาจารย์เป็น7คูณ7ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะเต็มจอแบบเนี้ยเห็นไหมนะคะ ทีนี้ในเรื่องของรูปแบบ Pattern นะเดี๋ยวขอ Control ลบ มันจะมีตัวนี้ ตอนนี้อาจารย์เลือกเป็น grid เป็น grid ก็คือมันจะมองเป็นเหมือนคอลัมน์อ่ะ มันจะเป็นแนวดิ่งแนวตรงนะคะ มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ brick to row มันจะแบบเฉียงหน่อย มันจะไม่ตรง เห็นไหมลวดลายก็จะเฉียง เฉียงเฉียงเฉียงแบบนี้ หรืออีกแบบหนึ่ง brick by column เห็นไหมมันก็จะเฉียงไปอีกแบบหนึ่ง hex by column อันนี้มันเหมือนจะชิดกันมากขึ้นนะคะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนหกเหลี่ยม ถ้าเราจะเอาหกเหลี่ยมอะภาพของเราก็ต้องมองว่าเวลาสร้างก็ต้องให้มันเป็นแบบหกเหลี่ยมนะ ไม่งั้นมันก็จะทับกันแบบนี้นะคะ hex by row นะหกเหลี่ยมแบบนี้ มันก็จะทับกัน อันนี้อาจารย์ขอเลือก อันที่3ดีกว่า โอเค เราจะให้ copy ขนาดเท่าไหร่ อันนี้เลือกเอานะคะ เสร็จแล้วกดนะคะ มาดูตรงนี้ มันจะขึ้นคำตัวเนี้ย save a copy ก็คือมันจะสำรองอีกไฟล์นึง แต่ถ้าเรากด done ก็คือเสร็จสิ้น ปึ้ง สังเกตว่านะคะ ตัว swatch นะ ก็คือรูปแบบแม่สีมันจะเกิดเห็นไหมโกกิขึ้นมาเห็นไหม pattern ของเรา ทีนี้เราไปใช้ยังไงนะคะ สมมติอาจารย์มีวัตถุวัตถุหนึ่ง เป็นกล่องเนี่ย เป็นกล่องวัตถุหนึ่งมาใช่ไหม แล้วอาจารย์อยากให้มันเป็นลวดลายแบบเนี้ย อาจารย์ก็ไปเลือกปึ้ง เห็นไหมเป็นลวดลายแล้วนะคะ เป็นลวดลายแล้ว copy กัน อันนี้เป็นลวดลายนะ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้อะแต่ลวดลายของเราอะก็คืออาจารย์ทำตอนทำอะอาจารย์เลือก transparency ไง ก็คือมันจะเป็นแบบใสๆ เดี๋ยวขอเอากล่องสีดำนี้ไปไว้ข้างหลังให้ดูอีก send to back เห็นไหมมันก็จะเป็นลวดลายที่ เป็นลวดลายใสๆอ่ะ เป็นลวดลายใสๆ สามารถเอา background อีกอัน ไปทับได้เห็นไหม เอาไปใช้ประโยชน์ยังไง ก็คือสมมติว่าเราจะออกแบบผลิตภัณฑ์หรือว่า สมมติอาจจะมีกล่องเนี้ยเป็นรูปเสื้อผ้า เป็นรูปขวดน้ำเป็นรูป packaging นะคะ ก็สามารถเอา pattern เนี้ยไปวางทับ ได้เห็นไหมก็เป็นลวดลายที่มันดูน่ารักมากขึ้นนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ ลองไปปรับดู